ครับ เราอยู่กับลังสาดนะครับ อยู่กับลังสาด เราอยู่กับลังสาดเพชรอัศวินครับ เราอยู่กับลังสาดเพชรอัศวินครับ ให้น้องยืนนักเดียวได้ไหมครับ น้องยืนดิครับ น้องไม่อยากให้ยืนนี่ น้องนอนแล้ว น้องบายใจ เอา ลองแลที่น้องยืนไม่ยืน ลุ้นกันเลยครับ เราอยู่กับลังสาดเพชรอัศวิน หรือเสือเตี้ยของนายโอ๊คสนามกระบี่นะครับ คู่นี้ชนกัน 620,000 บาทครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาของลังสาดเพชรอัศวินนะครับ คู่ชนคือแดงงามยอดเด็ดเพชรนำชัยขวัญใจน้องข้าวหอมนะครับ หรือไอ้แดงศรรามของน้องแบงค์ค่ายโคเคดีเฮาส์นะครับ นั่นคือคู่ชนนะครับ ลังสาดเพชรอัศวินหรือว่าเสือเตี้ยนะครับ อายุวัวกี่ปีได้ครับนะ 10 ปี 7 ปี ผมฟังเป็น 10 ปีก็ว่า 7 ปีนะครับ 7 ปีท่านผู้ชมครับ ชนวันนี้วัวที่เท่าใดครับนะ
วัวที่ 2 ครับ
วัวที่
2 ครับ
วัวที่ 2 นะครับ วัวแรกเราชนะจาก
ที่นี่ครับ
จากที่นี่นะครับ แสดงว่าเคยผ่านสังเวียนเสาธงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คู่นี้ฝ่ายชนะรับเสื้อสามารถพร้อมรางวัลจากพี่เสือแดนใต้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เสือแดนใต้นะครับ ที่มอบรางวัลมาให้กับสนามเสาธงนะครับ อย่างสม่ำเสมอเป็นกันเองทีเดียวครับ ทางสนามก็ขอขอบคุณมากๆ ทีเดียวครับ ครับ อย่าลืมนะครับ มาเป็นแรงใจเป็นกำลังใจในวันที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ตลอดทั้ง 3 วัน วัวดังวัวดีมีให้แลตลอดทั้ง 3 วันนะครับ สนามเสาธงนะครับ สนามเสาธงครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางสนามนะครับ นายกแชมป์ กำนันจุก กำนันเท่ง น้าไพ ห้วยขวางนะครับ ที่อนุญาตให้เข้ามาทำรายการนะครับ ขอบคุณทีมงานของลังสาดนะครับ ลังสาดเสือเตี้ยนะครับ ที่อนุญาตให้เข้ามาในสังเวียนครับ ในคอกพักนะครับ ครับ เมื่อเดี๋ยวเราไปเยี่ยมลังสาดเพชรอัศวินมาแล้วนะครับ แถวนี้เรามาแลคู่ชนนะครับ แดงงามยอดเด็ดเพชรนำชัยขวัญใจน้องข้าวหอม หรือว่าแดงศรรามของน้องแบงค์ค่ายโคเคดีเฮาส์นะครับ ค่ายโคเคดีเฮาส์นี่เราเลี้ยงอยู่ที่ไหนครับนะ อยู่ที่วัดนาครับ วัดนาอยู่ข้างโคกราม โคกรามก็อยู่ข้างวัดนาครับ โคกรามกับบ้านผมเลย <laughs> ครับ แดงงามยอดเด็ดเพชรนำชัยขวัญใจน้องข้าวหอมนะครับ ครับ ชน 620,000 บาทครับ อายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
6 ปีกว่า
6 ปีกว่า ชนวัวนี้วัวที่ วัวแรกครับ วัวแรกครับ เราไม่เห็นฟอร์มการชนครับ เหมือนวัวคู่อื่นๆ ครับ กับวัวแรกกันเราเห็นฟอร์มการชนไปอย่างไหนนะ ส่วนฟอร์มการซ้อมเราไม่ถามถึงนะครับ ฟอร์มการซ้อม เพราะว่าเขาอุตส่าห์จบซ้อมแล้ว เรายังจะถามเขาอยู่แล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเรามาแลความสมบูรณ์ เรามาแลความพร้อมนะครับ นี่ครับ หน้าตาหล่อๆ ทีเดียวครับ นี่คือแดงงามยอดเด็ดเพชรนำชัยขวัญใจน้องข้าวหอมนะครับ ฝ่ายชนะรับเสื้อสามารถพร้อมรางวัลจากพี่เสือแดนใต้นะครับ